สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทักทายกันหลังรัฐบาลไทยออกแล้วค่ะ มีผู้โชคผู้หมานบ่น้อค่ะ คุณผู้ชมเอ ติดตามช่องจินตนา Channel เราเห็นแนวทางบ่น้อค่ะ มีผู้ดวงดีบ่น้อค่ะ เอาค่ะ จินตนาจะสรุปค่ะ คุณผู้ชมหลังหวยออกมาคุยกันค่ะ คุณผู้ชมว่ามีของผู้ใดผ่านบ้างเนาะค่ะเนาะมีใครพาคุณผู้ชมปังบ้าง แล้วคุณผู้ชมตามใครนะคะ แล้วไผพาคุณผู้ชมปังแน่เนาะค่ะ เขามาเบิ่งกันค่ะ คุณผู้ชมว่ามีจักเซียนจักอาจารย์ค่ะงวดหน้าจะได้ตามต่อเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เขามาเบิ่งแนวทางกันค่ะ คุณผู้ชมขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทาง มื้อนี้หวังว่าคือสิได้หมานกันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะได้ค่ะอ่าปูปลาหน้าน้ำกันอยู่ดอกเนาะน่ะหลายอาจารย์หลายเซียนค่ะ คุณผู้ชมที่เขาปังๆกันค่ะ เอา เขามาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชม ผลออกสองตัวท้ายค่ะ สี่หก นะคะ แล้วก็อ่า รางวัลที่หนึ่งออก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ คุณผู้ชม เริ่มต้นจากปูนะคะ ปูศูนย์เจ็ดค่ะ เข้าทุกงวดทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม ไม่ต้องดูที่ปู่จับให้ได้ก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมมันจะเยอะค่ะ จับเองเลยค่ะอยู่ในนี้ค่ะ ปู่ให้มา เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก ค่ะ จับสี่ไปที่นี่ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าแม่นเฮาจับตัวใดเป็นหลักคือจินตนายิ่งไปให้เบิ่งหน่อยค่ะ คุณผู้ชม สี่หก ค่ะ อันนี้ล่างนะคะ คุณผู้ชม บนก็ ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ คุณผู้ชม เขาอยู่ในนี่เหมือนทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ปูศูนย์เจ็ดค่ะ ตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมของปูศูนย์เจ็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่นจับปูให้หนึ่งสี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นจับอยู่ในนี่หมดทุกตัวค่ะ คุณผู้ชมจับใส่กับเพิ่นอันที่มันไปบ่เป็นเป็นไปได้ก็คือเก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกเพิ่นตัดออกค่ะ คุณผู้ชมเหลือห้าคู่ค่ะ ตัดพวกนี้ออกก็เหลือห้าคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็เข้าไปที่หนึ่งสี่ค่ะ ไปกลับด้วยนะคะ คุณผู้ชมอันนี้ของปูศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็ค่ะคุณผู้ชมที่จินตนาไปจุดธูปนะคะ กับศาลปูตาค่ะ ศาลปูตาเนี่ยไหมาค่ะ คุณผู้ชม ศาลปูตาได้สี่สองหกเนาะค่ะ จินตนามั่นใจแต่สองสี่ค่ะ คุณผู้ชมตัดเล่นให้ค่ะ อ่าตัดเล่นหมดทุกอันเลยค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าไปสองที่เนาะค่ะสามกับเจ้าที่อยู่บ้านค่ะ คุณผู้ชม กะได้ สี่สองแปดสองหกสองหกสี่นะคะ คุณผู้ชมกะเข้าอยู่ค่ะ เข้าล่างเนาะเอาตามต่อค่ะ คุณผู้ชมจิตนาจะไปให้แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกหม่องนึงค่ะ คุณผู้ชมอยากเฝ้าไปด้วยซ้ำเนาะค่ะเนาะอยากจะเฝ้าไปด้วยซ้ำ บ่แน่ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะไปมื้ออื่นนี่ละ แม่นมากนะคะ คุณผู้ชมสามตัวตรงๆเลยค่ะศูนย์สี่หนึ่งเพิ่นได้มากค่ะเมื่อคืนยังแช่เล่นกันอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ยังบ่ได้สนใจสิเอามา อ่าแนวทางมาลงทุนค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวบ่แน่ค่ะคุณผู้ชม อาจจะไปมื้ออื่นนี้เลยเนาะค่ะเนาะนะเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เอาค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชม เป็นของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้ หกสี่นะคะ ออกสี่หกล่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ตัวเด่นตัววิ่งค่ะ ตัวเด่นตัววิ่งนะคะ ก็ เข้าที่ศูนย์กับสี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดร เข้าที่หกสี่เพิ่นไหนมาหกสี่เขาสี่หกค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ค่ะ ยังมีอันนี้อีกค่ะคุณผู้ชมของเซียนกุจับค่ะ ให้มาห้ากับสี่เข้าไปที่สี่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะสามตัวบนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้หกสี่เป็นไหมาเขา ผลออกสี่หกค่ะ นะคะ แล้วก็ ของอาจารย์ยอดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมมีอีกค่ะ หกกับเก้าค่ะคุณผู้ชม สูตรไหลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหกกับเก้าค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มาค่ะคุณผู้ชมแต่วันที่สิบเจ็ดมานะคะ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมสถิตินะคะ อันนี้เป็นสถิติค่ะ มีหลุดอยู่งวดเดียวค่ะคุณผู้ชมเนี่ยงวดเดือน วันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ วันที่สิบหกมิถุนาห้าศูนย์สี่สามหนึ่งบ่มีหกกับเก้าค่ะคุณผู้ชมนอกนั้นหกกับเก้ามาเลี่ยงยาวมาเลยค่ะคุณผู้ชมบ่หลุดจักเถื่อค่ะมาหลุดงวดเดียววันที่หนึ่งมิถุนาเอ้ยสิบหกมิถุนาเท่านั้นค่ะนอกนั้นเขามาตลอดค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ยังมีอีกค่ะสี่หกเนี่ยหกกันยังมากคือเก่าค่ะคุณผู้ชมสูตรไหลเดินดีอันนี้สูตรนี้ใช้ได้นะคะ ค่ะแล้วก็ นะเบิ่งไปต่อค่ะคุณผู้ชม สุดท้ายค่ะของเซียน เอ ค่ะคุณผู้ชม เซียน เอ ไหมากค่ะวิ่งลูดสี่กับแปดค่ะคุณผู้ชมตัวเด่นตัววิ่งค่ะสี่กับแปดนะคะ อันนี้ของเจให้มาสี่กับแปดตั้งแต่จินตนาลงให้แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ สิบ แปด สิบเก้านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มานะคะจินตนามาลงวันที่ยี่สิบเอ็ดลงลงคลิปให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะผู้ที่ติดตามของเซียนเอเพิ่นกระถาเบิ่งแต่เลขวิ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าวิ่งหยังสินะแสดงว่าเพิ่นก็เคยได้นำของเซียนเอเนาะค่ะเพิ่นก็โทรมาเลยนะคะ สองงวดแล้วค่ะเห็นเพิ่นโทรมาค่ะจินตนาก็ลงให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เข้าไปที่สี่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมสี่หนึ่งนะคะแล้วก็มาย้ำโค้งสุดท้ายให้อีกค่ะคุณผู้ชมกับสี่หนึ่งอีกค่ะแต่เพิ่นให้เป็นบนล่างค่ะคุณผู้ชมให้ไปทั้งบนทั้งล่างจินตนาก็เลือกเอาค่ะคุณผู้ชมเอ้ย ไปเลือกเอาแต่สี่เจ็ดค่ะ สี่หนึ่งบ่ได้หัวซ่าเลยแต่กติดตาอยู่นะคะ ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องจินตนา Channel แนวทางเขาหลายเจ้าหลายเซียนขนาดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ติดตามเบิ่งเอาค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เอาคลิปนี้กะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมในงวดต่อไปก็ติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้ค่ะ ช่องจินตนา Channel ก็จะเสนอแนวทางดีๆให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็จะไปขอจอมปลวกค่ะคุณผู้ชมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เพราะว่าศูนย์สี่หนึ่งเขาเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นจุดธูปกันยังได้สี่หนึ่งอีกค่ะ คุณผู้ชมจินตนากันเลย จะไปนำแนวทางตรงนั้นมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาชมเขามาติดตามทางช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้มาตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะงวดหน้าให้มันมานค่ะ คุณผู้ชมดีใจนำสำหรับผู้ที่มานในงวดนี้และงวดหน้าไปต่อนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ